ทั้งหมดที่พูดมานี้ใดๆก็คือ อยากให้ชาวต่างชาติท่านนี้ ได้ลองไปฟังเพลงที่น้องไรอัลร้องด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่าน้องไรอัลร้องเพลงเพราะขนาดไหน
อาจบินไม่สูงลิบไกลมากมายเท่าใด หัวใจบางคราวอาจเคยหวั่นไหว แต่เพราะมีลม ที่พัดอยู่ใต้ปีกฉัน ส่งให้ลอยสูงขึ้นทุกวัน ฉันจึงมุ่งมั่นจะโบยบิน
ต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ ก็มาพบกับโพสต์ที่อ่านแล้วก็ประทับใจ อ่านแล้วก็สุดซึ้งใจเลยครับ เมื่อมีคำถามก็ย่อมมีคำตอบ และคุณแม่ๆท่านนี้นะครับ ก็ตอบไว้อย่างชัดเจนเรื่องราวของน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ขอขอบคุณกลุ่มคนรักไรอัลและเครดิตโพสต์จากนายอัตพล ขอบคุณมากครับ ในโพสต์เขียนบอกว่า เมื่อชาวต่างชาติถามว่า เพลงลมใต้ปีกใครร้อง แม่ๆอย่างเราเลยตอบยาวเลย เพลงนี้ร้องโดยชายอั้นของพวกเราจ้า เป็นเพลงที่ไรอัลร้องเพื่อขอบคุณแม่ๆอย่างพวกเรา ที่คอยสนับสนุนน้อง แล้วเขาก็ถามอีกว่า ทำไมแม่ๆถึงรักน้อง ฉันเลยเปิดไมค์หมดหนี้ตั้งแต่สมัยที่ 1 ถึงสมัยที่ 200 ให้ดูพร้อมอธิบายแทนแม่ๆทุกคน การที่คุณจะร้องเพลงลูกทุ่งได้ดี คุณจะต้องมีการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย เพราะเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ร้องได้เฉพาะคนไทยเท่านั้น และคนที่จะมาแข่งขันในรายการไมค์หมดหนี้ จะต้องขยันซ้อมและฟังเพลงเยอะๆ เพราะรูปแบบหรือฟอร์แมตของรายการนี้ ผู้เข้าแข่งขันไม่สามารถที่จะเลือกเพลงเองได้ การที่คุณจะอยู่ในรายการนี้ได้นาน มีเพียงอย่างเดียว ก็คือคุณจะต้องฟังเพลงเยอะๆ ฝึกร้องเพลงเยอะๆ และร้องได้หลายแนว เพลงของคุณถึงจะอยู่ต่อไปได้นาน เพราะรายการนี้ผู้ท้าชิงเก่งหมดทุกคน ฉะนั้นการรักษาแชมป์ในรายการนี้ ก็คือคุณต้องเตรียมเพลงมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทั้งหมดที่พูดมานี้ใดๆก็คือ อยากให้ชาวต่างชาติท่านนี้ ได้ลองไปฟังเพลงที่น้องไรอัลร้องด้วยตัวเอง จะได้รู้ว่าน้องไรอัลร้องเพลงเพราะขนาดไหน แล้วทำไมแม่ๆถึงรักน้อง สำหรับเรารักน้องด้วยความกตัญญูและความสามารถของน้อง โดยเราต้องนำเพลงลมใต้ปีกและเพลงอื่นๆ ที่น้องร้องมาแปลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วให้ชาวต่างชาติเพื่อนฉันฟัง มันอาจจะลำบากในการสื่อสารสักหน่อย แต่ก็ภูมิใจที่ได้ทำเพื่อน้อง ขอให้มีแฟนคลับที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป ขอให้โอกาสดีๆ และมีคนสนับสนุนที่ดีเป็นของน้องบินไปได้สูงๆ อย่างที่เพลงหนูร้อง แม่ๆอย่างพวกเราจะคอยเป็นกำลังใจให้นะ ครับ นี่ก็เป็นโพสต์ที่อ่านแล้วก็ประทับใจมากๆเลยนะครับ ซึ้งอกซึ้งใจมากเลยครับ สุดยอดมากมายเลยครับ คุณแม่ๆคุณพ่อ FC แฟนคลับที่น่ารักของน้องไรอัลนะครับ ต้องขอขอบคุณโพสต์จากกลุ่มคนรักไรอัลและเครดิตโพสต์จากนายอัตพลขอบคุณมากครับ หากท่านผู้ชมชื่นชมชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องต๊ามตามส่องคนดังสวัสดีครับ